โอเคครับทุกคนสวัสดี วันนี้เราอยู่กันในเกม Sunny Spot มันหมายความว่าไง แต่ดูจากภาพแล้วมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่งั้น ไปไปเริ่มกันเลย แวบ โอ้ กด ดับเบิลยู เอส ดี เพื่อเดิน โอเค ก็ปกติ กด E เพื่อ interact ก็คือมีความสัมพันธ์กับสิ่งของ โอเค ไม่อยากอะไร มันดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เกมนี้งั้น ผมอยากเล่นแค่นั้นแหละ สควีก โรซ่า แล้วก็อัลเบิร์ต อัลเบิร์ตไอสไตล์ปะ <laughs> อุ้ย โอเค ปลา ก็ปลา ด่านปิดอยู่หมายความว่าไง โอเค โอ้แต่เสียงมันดังจังเลยเนาะ โอ้ นี่มัน หมัดมวยหรือนี่ แยบแยบเหรอ <laughs> แยบแยบ โอ้ เปิดอะไรทิ้งไว้ด้วยเนี่ยเรา แยบ แต่ก็สงสัยนะว่าตัวอยู่ตรงนี้คืออะไร สามลูกกระตาก็ต้องเป็น เชียร์ทำไมมันน่ากลัวจังวะ ไปกันเถอะ อยากกินปลาเพื่อน ตามใจ นี่เหรอ เชี่ยตกใจ เสียงแม่งดังเกิน สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จัก เรามาเป็นเพื่อนกันไหม มึงหายตัวไปช้าเกิน โอ้ จะให้เราทำอะไรเนี่ย ดูเหมือนจะให้เก็บกระดาษนะ เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่ดูโดดเด่น มาดิ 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 กูอยู่ safe zone อ่ะ มาดิ ต่อยเปล่า เฮ้ย เดินไปดิ เออ รู้งานเนี่ยดิเรา ตรงไหนอีก ตรงนี้ โอ้ พระเจ้า เสียงแม่งดังจัด อันแน่ ไม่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 นี่คือ safe zone อ่าถอดหูฟังเลย โอ้โหเชี่ยเสียงแม่งดังทะลุหูฟังเลย ขอถอดหูฟังเล่นนะ เสียงจะดังอะไรขนาดนั้นเล่า เอาดิ จู๊กไง จู๊กไง ดิจิตอล เราแบบดิจิตอล
ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
อีกอันหนึ่ง นี่ก็อีกอันหนึ่ง อ่ะพี่แกยืนนิ่งเลย ใส่ไม่ได้ เออ เป็นไรไปเพื่อน เฮ้ย นายรู้ใช่ไหมว่าเราคุยกันได้นะ แต่นายไม่มีปาก ฉันรู้มันเศร้า อดทนไว้แล้วกัน ไปละ แมบเรากระโดดได้ด้วย ดูเหมือนจะไม่มี มันจะไม่ตามมานะ เอา อุตส่าห์บอกว่าไม่ตามมา กูไม่ได้ทำอะไรเลย มึงก็ทำของมึงเอง ลาก่อนเพื่อน <laughs> ชนจนตาบอดเลยป่ะน่ะ <laughs> มีกล่องสมบัติ ไหนดูซิกุญแจ เชี่ยขนมเต็มเลย ขนมเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย เราต่อยไม่โดนหรือว่า โอ้โห ต่อยอย่างยาก ห้องของอัลเบิร์ต อืม ห้องไอ้หมอนี่น่าไปกว่า ไหนดู นายเป็นใครนี่ นายเป็นใคร นายมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร นายมาทำไมด้วย ว่ามา มีรายละเอียดอะไรไหม มันก็แค่เกมตอบคำถามโง่ๆน่ะ ข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ โอเค ยินดียินดีด้วย นายทำสำเร็จ นี่คือรางวัลของนาย กุญแจสีเขียว อ้าว มาด่ากูหน้าขยะแขยงเฉย สวย โอเค ประตูล็อกอยู่ อ้าวแต่เรามีกุญแจไม่ใช่เหรอ อ๋อ แต่ อ๋อ คนละห้อง เก็บสมบัติ รับทราบ กูถอดหูฟังแล้ว เพราะกูรู้ว่ากูคงโดนย้ำตะแกแน่ เนื่องจากผมตีตรงนี้ค่อนข้างนาน ข้ามนะจ๊ะ นั่นก็กล่องใช่ไหม อ๋อ โอเค เรามาแค่ลองหากุญแจเฉยๆงั้นก็แวบไม่ยอมโดนฆ่าอีกแล้วนะ เสียงแกดังมาก เสียงพี่แกโคตรดังเลยอะ สควีตคือห้องนี้ โอ้โห ความมืดนี่แม่ง เป็ด เป็ด ไหนดูซิ สควีตพูบอกของสควีต มันทำไม มีบันไดลงไปด้วย น่าเล่นมาก มีของเล่นแบบเดียวกันสว่างอยู่เต็มไปหมดเลย เกลียดทำพ็อปขนาดนี้เชียว โอเค ไปเดินต่อ อ้าวร้อนใน ร้อนในโคตรเจ็บ เย้ย อืม โอเค มัน ไม่เชิงว่าตกใจ แต่ทำให้สะดุ้งได้ เจ๋งเนาะ <laughs> โอเค ลากันเท่านี้แหละ ไป